คำถามสุดท้ายในวันนี้ครับสวัสดีครับหมอครับ พอดีผมไปตรวจน้ำอสุจิมา
ครับ
แล้วหมอบอกว่าน้ำอสุจิผมมันไม่สมบูรณ์ครับ
อืม
ไม่แข็งแรง
อืม
แต่ไม่เป็นหมัน พอจะมียาบำรุงตัวไหนแนะนำผมได้ไหมครับหรือว่าผมต้องทำยังไงตอนนี้ผมอายุ
อายุเท่าไหร่นะครับ
23 ปีครับ
23ครับ
ไม่มีโรคประจำตัวครับ
ปกติแล้วถ้ายังไม่ได้แต่งงานไม่มีความจำเป็นต้องไปตรวจน้ำอสุจินะ
ครับ
อืม
ฮะ ปกติแล้วภาวะมีบุตรยากเนี่ยโดยนิยามแล้วหมายถึงว่าการที่เรา
อยู่กินกัน
อยู่กินกันแล้วมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ1ปีแล้วยังไม่มีการตั้งครรภ์เพราะตามสถิติ
ครับ
90-95% จะตั้งครรภ์แล้วใน1ปีถ้ามีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่ามีบุตรยากแล้วค่อยจำเป็นต้องไปตรวจน้ำอสุจินะ
อืม
คราวนี้มีบุตรยากก็เป็นปัญหาของฝ่ายชายก็ได้ฝ่ายหญิงก็ได้แต่เราเลือกตรวจฝ่ายชายก่อนเสมอเพราะมันง่ายนิดเดียว
ครับ ครับ
พอหลังมาก็เอาน้ำอสุจิไปตรวจแล้ว อันนี้ผมฟังดูที่เขียนมาเนี่ยเข้าใจว่า จำนวนตัวอาจจะน้อยกว่าปกตินิดหน่อยหรือว่าตัวปกติแต่ว่าตัวที่วิ่งไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
นะฮะ คือโอกาสที่จะตรวจแล้วเข้าเกณฑ์มาตรฐาน 100% เนี่ยไม่ได้เจอเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะด้อยลงไปนิดนึงเช่น บางคนเชื้อจางไปนิดนึงบางคนเชื้อดีแต่ว่าตัววิ่งน้อยไปนิดนึงวิ่งจำนวนวิ่งน้อยกว่าปกติ
อืม
หรือจำนวนที่วิ่งเร็วมีน้อยกว่าปกติหรือว่าบางคนหัวบิดเบี้ยวหางบิดเบี้ยว
อืม
มีบ้างมันจะทุกคนแทบทุกคนจะมีผิดปกตินู่นนิดนิดหน่อยๆประเด็นก็คือว่าส่วนใหญ่ไม่ทราบสาเหตุ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ตั้งครรภ์ได้ตามปกติ
ครับ
อืม
ทำไมต้องรักษาครับ
ไม่จำเป็น
อืม
ไม่จำเป็น
ครับ
นะฮะเพราะนั้นถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วสม่ำเสมอใน1ปีและภรรยาไม่ท้อง
ค่ะ อืม
อาจจะจำเป็นต้องมาเช็ค
ผมถามหน่อยคุณหมออย่างนี้หมายความว่าเด็กวัยรุ่นที่สุขภาพแข็งแรงบางทีก็ยังสามารถมีตัวอสุจิที่ไม่สมบูรณ์ได้ถูกไหมครับ
ครับ มีได้ทุกคนเลยฮะ
มันไม่ได้เชื่อมโยงกันกับสุขภาพร่างกายซะเสมอไป
ใช่ครับใช่ครับ
รักคืออะไร